มาดูมีโต้นะครับ มีโต้ ตัว M มีโต้ MI 855 MI 855ลูกค้าส่งมาเช็คนะครับ ไกกด หาย เดี๋ยวมาดูกันครับ เสียบสายลมครับ หมุนเอง
I can make a little magic while you watch me go down.
ตัวนี้เสนอเปลี่ยนใบพัดนะครับ แล้วก็ล้างภายในหล่อลื่นจุดต่างๆครับ จบงานครับ มีโต้ MI 855